ใครครับที่สนใจเติมเกมราคาถูกครับร้านนี้ไว้ใจได้ครับผู้ติดตามในหลักแสนเลยฮะเติมรวดเร็วทันใจไร้กังวลครับและรีวิวเนี่ยเพียบเลยฮะสนใจติดต่อเพจได้ที่MARU SHOPนะฮะใน Facebook นะฮะหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะซิงเจียงยูอีซินนี่หัวชายฮะซินเหนียนไควเลอร์นะฮะก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะฮะวันนี้ฮะ และในส่วนคลิปนี้ผมมาแนะนำแผนการเล่นใหม่ครับ15แผนจะมีแผนไหนหน้าตาแบบไหนกันบ้างครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะข้างล่างนี่ก็เป็นช่องทางการเข้าไปถึงแผนนะฮะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้ฮะว่ามีแผนไหนกันบ้างนะฮะไปไล่ดูกันเลยฮะ ชอบแผนไหนครับลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ